โอเคนะครับ วันนี้นะครับ มีข่าวดีสำหรับผู้ที่เล่น Roblox ทุกท่านนะครับ คือก็คือตอนนี้ Roblox กำลังทยอยให้คนอื่นเข้าเกมได้แล้วครับ เช่น รอสักแป๊บหนึ่งจะเป็นไรล่ะ นั่นนะ
เริ่มตั้งใจซ้อมแต่รับได้มา เดี๋ยวก็ตายละต้องไปวันดีอ่ะ ไม่ถึงสิบวันหรอก แต่ถ้าถ้ายังไงเดี๋ยวตายกันก็ดูกันในห้องเข้ามาใหม่ ไฟบั๊ก
เช่นอย่างนี้นั่นเองนะครับนี่คือเกม Roblox นั่นเองนะครับ แต่ภาพจะโหลดช้านิดนึงครับว่าไม่รู้ ครับเพราะว่ามันจะ กำลังทยอยให้คนเล่นเข้ามาเลยนะครับ มันกำลังทยอยให้คนเข้ามาได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกา ใช่ไหมวะ ใช่ไหมวะวันไหนวะ นั่นแหละครับหนึ่งพฤศจิกายนนะครับ วัน จันทร์นะครับ วันจันทร์นะ นั่นแหละวันจันทร์ เนี่ยครับนี่ก็ เป็นหน้าตาของเกม Roblox นี่ก็คือชื่อผมในเกมครับ ใครเจอก็สามารถมาเล่นได้ S P O A D T V ถามว่าผมสมัคร account ใหม่ครับผมเลยชื่ออย่างนี้แหละ
น้องจอยลิงก์ก็เข้ามา
นะ เออที่แค่รอสมัครใหม่เลย เออรหัสนี้ก็ไม่ได้โหดด้วย
โคตรแหลกอะ แหลกเหรอ แหลกเหรอ
ก็น่าจะไม่มีระบบเปิดไมค์อะไรมั้งใช่ไหม ครับ ผมก็เล่น ผมผมก็เล่นเกมไประยะหนึ่งแล้วนะ นี่ ครับ ถ้า สิ่งที่จะมาบอกก็มีแค่เดียวแล้วก็รอคลิปต่อไปนะครับ บาย เจอกันใหม่คลิปหน้า